เพราะเหตุนั้นอันว่าเราทั้งหลายจักอยู่แยกกันอันว่าท่านจงอยู่บนภูเขานั่นอันว่าเราจักอยู่บนภูเขานี้แต่ว่าอันว่าเราทั้งหลายจักเป็นโดยความเป็นอันเดียวกันในวันแห่งอุโบสถสิ้นเดือนด้วยทั้งกึ่งโดยลำดับดังนี้ครั้งนั้นอันว่าความคิดนั่นได้มีแล้วแก่พระดาบสทั้งหลายเหล่านั้นว่าแม้ครั้นเมื่อความเป็นอย่างนั้นมีอยู่อันว่าความคลุกคลีด้วยหมู่เทียวจักมีแก่เราทั้งหลาย อันว่าท่านยังไฟพึงให้โพลงบนภูเขาของท่านอันว่าเรายังไฟจักให้โพลงบนภูเขาของเราอันว่าเราทั้งหลายจักรู้ซึ่งความที่แห่งเราทั้งหลายมีอยู่ด้วยสัญญาณนั้นดังนี้อันว่าดาบสทั้งหลายเหล่านั้นกระทำแล้วอย่างนั้น ครั้งนั้นครั้งนั้นในการอันเป็นส่วนอื่นอีกอันว่าดาบสชื่อว่าเวททีปกะกระทำแล้วซึ่งกาละเป็นเทวราชผู้มีศักย์ใหญ่เป็นบังเกิดแล้ว ในลำดับนั้นครั้นเมื่อเดือนด้วยทั้งกึ่งถึงพร้อมแล้วอันว่าดาบสนอกนี้ไม่เห็นแล้วซึ่งไฟได้รู้แล้วว่าอันว่าสหายของเราเป็นผู้มีกาละอันกระทำแล้วย่อมเป็นดังนี้อันว่าเทวราชแม้นอกนี้ทรงแลดูแล้วซึ่งสิริแห่งเทพของพระองค์ในขณะแห่งพระองค์บังทรงบังเกิดแล้วนั่นเทียวทรงใคร่ครวญอยู่ซึ่งกรรมทรงเห็นแล้วซึ่งกิริยาอันอันพระองค์ทรงกระทำแล้วจำเดิมแต่การออกบวชทรงดำริแล้วว่าในการนี้อันว่าเราไปแล้วจักเห็นซึ่งสหายของเราดังนี้ทรงละแล้วซึ่งอัตภาพนั้นในขณะนั้นเป็นราวกะว่าบุรุษผู้หลงแล้วในหนทางเป็นเสด็จไปแล้วสู่สำนักของดาบสนั้น ทรงไหว้แล้วได้ประทับยืนแล้วณที่สุดแห่งหนึ่งครั้งนั้นครั้งนั้นอันว่าดาบสนั้นกล่าวแล้วกับเทวราชนั้นว่าอันว่าท่านเป็นผู้มาแล้วแต่ที่ไหนย่อมเป็นดังนี้อันว่าเทวราชนั้นตรัสแล้วว่าข้าแต่ท่านผู้เจริญอันว่ากับผมเป็นบุรุษผู้หลงแล้วในหนทางเป็นเป็นผู้มาแล้วแต่ที่ไกลเทียวย่อมเป็นข้าแต่ท่านข้าแต่ท่านผู้เจริญก็อันว่าพระผู้เป็นเจ้าผู้ผู้เดียวเทียวย่อมอยู่ในที่นี้หรือ หรือว่าอันว่าใครๆแม้อื่นมีอยู่ดังนี้อันว่าดาบสกล่าวแล้วว่าอันว่าสหายคนหนึ่งของเรามีอยู่ดังนี้อันว่าเทวราชตรัสถามแล้วว่าอันว่าสหายนั้นย่อมอยู่ณที่ไหนดังนี้อันว่าดาบสกล่าวแล้วว่าอันว่าสหายนั้นย่อมอยู่บนภูเขานั่นแต่ว่าอันว่าสหายนั้นไม่ยังไฟให้โพลงแล้วในวันแห่งอุโบสถอันว่าสหายนั้นเป็นผู้ตายแล้วแน่จักเป็นดังนี้อันว่าเทวราชตรัสแล้วว่าข้าแต่ท่านผู้เจริญอันว่าอย่างนั้นหรือดังนี้อันว่าดาบสกล่าวแล้วว่าดูก่อนท่านผู้มีอายุอันว่าอย่างนั้นดังนี้อันว่าเทวราชตรัสแล้วว่าข้าแต่ท่านผู้เจริญอันว่าสหายนั้นคืออันว่ากับผมดังนี้อันว่าดาบสถามแล้วว่าอันว่าท่านเป็นผู้บังเกิดแล้วณที่ไหนย่อมเป็นดังนี้อันว่าเทวราชตรัสแล้วว่าข้าแต่ท่านผู้เจริญอันว่ากับผมเป็นเทวราชผู้มีศักย์ใหญ่เป็นเป็นผู้บังเกิดแล้วในเทวโลกย่อมเป็นอันว่ากับผมเป็นผู้มาแล้วอีกด้วยความคิดว่าอันว่าเราจักเห็นซึ่งพระผู้เป็นเจ้าดังนี้ย่อมเป็น